มากอีกนิดนึงเพราะว่าอย่างเช่นถ้าคนขี่จักรยานผ่านก็ขี่ไม่ค่อยได้นะเพราะว่ารถมัน
เมื่อก่อนเขาทำเลนจักรยานเนาะเออ
ก็ดี เออน่าน่าน่าจะทำเลนจักรยานด้วย
ใช่เมืองจักรยานเนี่ยอยากได้เหมือนกันคืองี้ชีตเคยไปไปไปเที่ยวในประเทศค่ะเออจังหวัดหนึ่งที่ชีตประทับใจมากเหมือนกันก็คือจังหวัดตราดถ้าจะไม่ผิดจังหวัดตราด
ใช่ อ่า
ตราดเด็กตลาดอะค่ะเออเออเป็นจังหวัดที่เลนจักรยานเนี่ยทั้งจังหวัดเลยน่ารักมากสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณสมาชิกนะคะ
ค่ะก็คือไปอ่ะแล้วเรารู้สึกประทับใจมากคือประชากรไม่เยอะเลยจังหวัดตราดนะคะเพราะส่วนใหญ่ไปถึงเหมือนเขาจะไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อ่าเกาะช้าง
เกาะ เออเกาะช้างกันมากกว่าเขาจะข้ามไปเลยแต่ทีนี้ไปถ้าจะไม่ผิดใช่ตราดป่ะตราดตากหรือตราด
ใช่ ตาตา
ตากหรือตราดจำไม่ได้เนาะไม่รู้ว่ากอไก่หรือดอเด็กจำไม่ได้จังหวัดหนึ่งอ่ะมันเป็นเลนจักรยานทั้งจังหวัดเดี๋ยวเดี๋ยวชี้เข้าไปเช็คชัวร์ก่อนเนาะเป็นเลนจักรยานทั้งจังหวัดเลยค่ะ เออเหมือนกับส่งเสริมให้ทุกคนอ่ะปั่นจักรยานแทนการใช้รถยนต์
ตรงเส้นที่จะไปที่แคบแค่ที่แคบๆอ่ะ
อ่าตราดนะคะก็ก็ก็ลองลองดูนะคะก็ดีใจแทนแทนลูกเมืองที่นู่นด้วยนะคะ
แต่มันจะเหมือนแถวเส้นแถวบางปูที่มีเลนจักรยาน
เออฝั่งนู้นใช่ไหมพระประแดงเอ้ยฝั่งอ๋อ
บางปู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 
บางป
บางปูก็มีบางปูที่เขา
ู
มีมี
เพิ่งทำที่ล่าสุดที่ว่ามอไซค์วิ่งไปวิ่งแทน
มีมีมี
อ่ะ
ที่มันมีกระแสอยู่
นั่นแหละ
ถ้ากรุงเทพก็เลียบทางด่วนรามอินทรา
อ่า
กรุงเทพแถวเลียบทางด่วนรับพูดถึงทางด่วนรามอินทราเรารู้สึกเหมือนรถเร็วยังไงไม่รู้
แต่ว่ามันมีเลนจักรยาน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอฝาก
เออ
อืม
เอ่อหมู่สามหมู่สี่เนาะจะมีถนนเส้นใหม่เนี้ยอยากให้ทุกคนช่วยจับตา
ค่ะ อ่าดีเลย
ดูเอ่อฟุตบาทนะคะ
อ่า
เอ่อช่วยกันดูว่าฟุตบาทเนี่ยเขาสร้างดีไหมแบบมีจุดบกบอดตรงไหน มีจุดบกพร่องตรงไหน
อืมค่ะ
อ่า
ให้ช่วยกันแบบ catch up ให้ได้ ว่า
ดีมากเลย
อ๋อ
เวลามันทำทีมันต้องแบบทำทีเดียวแล้วอยากให้มัน
ใช่
ใช่
ไม่อยากให้มาทำซ้ำซ้อน
ทุบแล้วทุบอีกทุบ
ถูกเออ
ถูก
แล้วทำใหม่
ทุบแล้วทุบอีกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถูก
ว่างเหมือนว่างว่าง
ไม่
อืม
คือถ้าเป็นการลดภาระงานของพี่ๆที่หน่วยงานใดๆเนาะอาจจะแบบเออเข้ามาตรวจสอบในระหว่างทำงานแล้วก็เนี่ยพวกเราเป็นหูเป็นตาด้วยคือทำทำทีเดียว
ใช่ ให้จบ
แล้วใช่คุณจะไม่ต้องแบบมาเสียเวลาในแต่ละปี
ใช่ ต้นทุนก็จะไม่ต้องเสียต้นทุนเสียอะไรไปอีก
แล้วพี่มีข้อสงสัย
อืม
ไหน
อีกอย่างก็คือว่า เออเขาจะทำทาง slope ระหว่างฟุตบาทไหม
อืม
ใช่ไหมถ้าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีทาง slope ให้ทุกๆที่มันแบบเป็นรอยต่อกันน่ะ
ฟุตบาทอ่า
อ่า
อันนี้คืออีกอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่จริงๆแล้วทุกประเทศเขาทำเนาะเรื่องฟุตบาทแล้วเราจะต้องเออเขาเรียกว่าอะไรต้องอำนวยเส้นทางสำหรับผู้พิการ
ใช่
ก็คือสำหรับวีลแชร์
ใช่
แล้วก็รถจักรยานที่เขาขับกันด้วยอะค่ะเขาเขาก็
อืมต้อง
อ่า
ทำอำนวยความสะดวกคนประเทศเขา
สัญจรได้ด้วยใช่ ค่ะอันอันนี้เห็นด้วยนะคะในในทุกๆฟุตบาทเนี่ยจะต้องมีเอ่อทางทางสัญจรของรถเข็นด้วยเนาะ
อืม
ในหลายๆครั้งเราเห็นผู้พิการเนี่ยต้องลงมา สัญจรตรงทางทางถนน
ด้าน ถนน ถนนเองเลยเสี่ยงอันตรายด้วยครับ
ถูก ถูกอย่าลืมว่าทุกคนเป็นประชากรเหมือนกันเนาะสิทธิขั้นพื้นฐานในการใช้ชีวิต
ใช่
ใช่
ปลอดภัยเนี่ยสำคัญนะคะก็ก็อย่าลืมดูแลคนทุกกลุ่มด้วยก็ฝาก
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราเกิดแบบ
ไว้
พอไปเห็นบ้านเขามัน
อืม
ทำไมบ้านเราไม่มี
เออ เออทำไมเรา
มันบ้านเรา
แล้วเรา
ไม่มี
มันเรื่องมันมันเรื่องมันน่าจะ
ไม่มี
ก็เลยแบบว่าเกิดอุดมการณ์ว่าอ้าวฉันก็ลองสักตั้งวะ
ทำได้แต่มันทำไม่ได้ได้ไงอะไรเงี้ย
ก็เลยมาร่วมกลุ่มกับพรรคก้าวเอ้ยพรรคประชาชน
อ่า
ซึ่งดีมากเลยค่ะ พี่ปูก็เป็นเป็นถือว่าไม่ใช่แค่ voter แล้ว วันนี้เนี่ยจาก voter เนาะแต่วันนี้มาเป็นเหมือนอัปเกรดขึ้นมาเป็นพลเมืองพออัปเกรดเป็นพลเมืองเนี่ยก็คือแบบคอยดูสอดส่องมีปัญหาอะไรแจ้งเข้าไป แต่ทีเนี้ยมากกว่าพลเมืองแล้วคือก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ก็คือมาร่วมกับทีมอาสานะคะ
อืม
ทีม Tomorrow ของพรรคประชาชน แล้วก็ดีมาก ๆ เลยที่พี่ปูเนี่ยเอาประสบการณ์การที่ได้ไปเปิดทัศนวิสัยจากต่างประเทศเนี่ยเห็นว่าอะไรของเขาดี แล้วเราก็กลับมาเป็นไอเดียเพื่อต่อยอด
จริงๆ จริง ๆมันก็ไม่ใช่ จริง ๆ มันก็ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นนะ เกาหลี
จริง
เอาเอาแค่ใกล้ๆบ้านเราก็สิงคโปร์มาเลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปไกลกว่าเรามาก
ถูก ใช่ ถูกค่ะก็ก็ดีค่ะ อย่างน้อยก็ถือว่า
คือคือต่างประเทศอ่ะมี
ยังไง ต่าง
มันมีมันมีกฎหมายท้องถิ่นที่ต่างจากเราคือต่างประเทศอ่ะการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอ่ะอำนาจในการบริหารจัดการเมืองของ
อ่าใช่
ไอ้นี่ก็ของอ่ะทางของแขวงทางไฟ
ต้องไปที่ส่วนกลางรายงานส่วน
อ่าติดโน่น
ของไฟ
กลาง
ติดนี่ขั้นตอนเยอะ
ฟุตบาทของอบต
เออ
ค่ะ
ถนนรอยต่อของอบจอะไรมันจะงงไปหมด
อ่ะ เมื่อก่อนญี่ปุ่นเป็นแบบนั้น ที่ว่า
อ่า
เป็นยังไงนะคะ
เหมือนเหมือนกับมีบอส อ่า เราเป็นท้องถิ่น แล้วเรามีบอส
อ่า
เราต้องไปแบบ มันใช้เวลานานแล้วมัน
ประสาทเรื่องมันยาวนานกว่าจะถึง
เออ เหมือนเราปัจจุบันเนี้ย แต่ตอนนี้ญี่ปุ่นเขาเปลี่ยนใหม่พี่ไม่พี่ไม่แน่ใจว่าสิบปีมาแล้วมั้งเขาทำให้เสมอภาคแล้วเป็นเอกเทศ เหมือนกับอ่าอบตเขาก็บริหารจัดการได้เหมือนมี
อ่า
ใช่มัน
อำนาจเลย
ก็ดูแลเขตตัวเอง
ทำได้ลงมือได้ไวขึ้นทำอะไรได้
เออ
ลงได้เลย
ใช่
ไวขึ้น
อ่า
ไม่มีแบบว่าลำดับขั้นหรือว่าเจ้านายต้องรายงานนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะรอเซ็นใช่
ตอนต้องรอ รอเซ็นก่อนนะถึงจะมาไม่ต้องรออันนี้เราสามารถทำได้เลย
โอเค
ใช่ใช่มันก็เลยแบบ
บ้านเราก็ยังเป็นระบบล่าลายเซ็นกันอยู่ค่ะ
ก็เลยเต็มที่เลยท้องถิ่นนั้น
อ่าโอเค
ใช่ เพราะว่าเขาเป็นจากว่าท้องถิ่นตัวเองเนาะเขาก็อยากพัฒนาดูแลให้ดีก็เหมือนเราเหมือนกันเราก็อยากดูแลท้องถิ่นเราให้ดีเหมือนกันใช่
อืม นั่นสิ คือคนถ้าคนท้องถิ่นที่คิดว่ามุมมองเขาจะใกล้ชิดกว่าเนาะ
ๆอืม
ถ้าเราไปรออย่างเงี้ยเรารอรอส่วนกลางเราไม่รู้ว่ากลางแค่ไหนต้องสูงไปแค่ไหนเราต้องล่าลายเซ็นไปถึงไหนอย่างเงี้ยกว่ามันจะจะลงมาเนี่ยมันบางครั้งมันเสียโอกาสสูญเสียโอกาสไปแล้ว
บางทีอยากอยากแบบผู้มีอำนาจคิดว่าเอ้ยมันท้องถิ่นเรามันบ้านเรามันก็เหมือนบ้านเราเนาะเราก็อยากให้บ้านเราน่าอยู่อย่างเงี้ยเราก็น่าจะควรที่จะทำไม่อยากปล่อยปละละเลยไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ดูแลประชาชนหรือลูกบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ ใช่นี่คือนี่คือส่วนหนึ่งนะคะของของพรรคเราเนาะที่ เอ่อพรรคเราเนี่ยเป็นพรรคมวลชน แล้วก็วันนี้ดีมากๆ เรายินดีต้อนรับมากทุกคนที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเป็นแรงขับเคลื่อนของพรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาในร่วมในบางแคมเปญหรือว่าวันนี้เนี่ยจะมาเป็นตัวแทนเป็นปากกระบอกเสียงในพื้นที่นะคะ เหมือนพี่ปูพี่ปืนนะคะอ่าแล้วก็ทางคุณธนาว่าไงคะ
ครับ ฝากฝากประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้หน่อยตลาดมารวยกี่โมง
โอเค
โอเคพรุ่งนี้เรามีนัดกันที่
ตลาดมารวย
ตลาด มารวยอยู่ตรงไหน
ใช่
อ่า
เอ่ย
เดี๋ยวเราจะไปรวยกันที่นั่นนะคะ
อยู่ ใช่
ใช่
ตลาดมารวยบ้าน
เดี๋ยวเราจะไปตั้งบูธ
กี่โมง
บ้านพี่ปืนบ้านพี่ปืน
ที่เดิมใช่ไหม ใช่ อันนี้เราจะไปครั้งครั้งที่สอง ครั้งที่สอง
บ้านบ้านบ้านพี่ปืนเหรอ
ใช่ บ้านผม
อ่า บ้านพี่ปืน
ตอนนั้นจะอยู่แบบหมู่สิบ
โอ้
สาม
เจ็ด
เออหมู่เจ็ดด้วย
ตรงนั้นจะ ใช่เจ็ดด้วยสิบสามด้วยหนึ่งด้วย
วันตอนนั้นนั้นกินหลายหมู่หลายหมู่เลยนะ
ค่ะ
เป็นรอยต่อ
ใช่ มันเป็นรอยต่อตอนนั้น
เราอยู่ที่ตลาดเลยไหมคะ
อยู่ที่ตลาดเลย
เริ่มกี่โมงคะ
มารวย
สี่โมง
สี่โมงไป
สี่โมงเย็น
สี่โมง
พบกับพวกเราทีมพรรคประชาชนได้นะคะ
ใช่ แวะมาทักทายมาอุดหนุนก็ได้ครับ
ค่ะ ก็ตลาดมารวยเหมือนเดิมค่ะ เข้าไปทางที่จอดรถนะคะ ตรงข้ามเป็นเอ่อเป็นหมู่บ้านกรุ๊ปสักอย่างเนาะอ่า ก็คือตลาดมารวยนะคะ เข้าไปปุ๊บที่จอดรถเราจะอยู่ไม่ขวาก็ซ้าย
ก็จะ อ๋อไม่เขาบอกว่าถ้าเกิดเข้าที่จอดรถเจอเราอยู่ดี
เจอเจออยู่ดียังไงก็เจอ
ยังไงก็เจอเราเลยใช่เพราะเราจะเด่นมากเลย
เราจะเด่นมากโอเค
เหมือนตอนเหมือนตอนนี้เราก็เด่นนะ
ตอนตอนนี้ใช่เออ
ค่ะ ตรงนู้นก็หลายหมู่บ้านเลยก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาทักทายกันได้
ครับ
นะคะ ทั้งโซนหมู่บ้านอาริยาไม่แน่ใจว่าก็มาจับจ่ายที่ตลาดนี้ด้วยไหม
ใช่เรามารับเรื่องร้องเรียนด้วย แล้วก็
ใช่
ต่ออายุ
แล้วก็เดี๋ยว
อายุสมาชิก
สมาชิกใช่
ครั้งที่สองแล้ว
แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเอ่อทางเพื่อนบ้านหมู่บ้านคอนเน็กแปดคอน
เดี๋ยวคอนเน็ก
อ่
อ่า
เน็กสอง
า
ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วก็บางพลีนิเวศถึงกัน
ใช่บางที
ถูกต้องครับ
เนาะ
นิเวศ
ก็ไปจับจ่ายตรงนั้นเหมือนกัน
ใช่ ใช่พฤกษา
ค่ะ
ศึกษาสิบ
สิบเก้าด้วย
ศึกษาสิบ
เก้า
ใช่แล้วเราจะเราจะคุยเรื่องถนนต่อด้วยไหม
เก้าก็ น่า
ถนนที่ยัง
พรุ่งนี้หรือวันนี้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไปนั่งคุยพรุ่งนี้เราไปนั่งคุยเรื่องถนน
พรุ่งนี้ หมายถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรื่องพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งพรุ่งนี้ค่ะก็
มีรถตกถนนด้วย
มีใช่แล้วก็เรื่องรถตกตกถนนเนี่ย เมื่อเช้าก็เหมือนมีเข้ามาเนาะอีกเคสหนึ่งนะคะตรงช่วงอาริยา
ใช่ ใช
เป็นจุด่เดิม
อืม
เป็นเป็นโค้งเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าเหมือนเราเพิ่งไปมารวยมานะคะพรุ่งนี้ถ้าครั้งก่อนใครตามมาไม่ทันนะคะพรุ่งนี้ตามมาเจอกับพวกเราได้นะคะทางชีตพี่ปูพี่ปืนนะคะ
ใช่เรารอบที่แล้วเราไปวันอาทิตย์
คุณธนา ยิม
รอบนี้เราไปวันเสาร์
ไปวันเสาร์ใช่ค่ะ
อ่า
เจอกันได้สี่โมง
เพราะ ใช่เลิกงานเจอกันได้ครับ
ค่ะ ก็นอกจากพรุ่งนี้ไปเนี่ย เราจะมีไปทำอะไรบ้างคะกิจกรรม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ที่บูธ
ใช่เราไปตั้งบูธ
รับสมัครสมาชิก
รับสองรับ
ใช่ แล้วก็ไอกระเป๋า
เรื่องถุงเงินพลัสด้วย
ถุงเงินใช
ซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ย
่
ถ้าสมมติ
ร้านค้าเยอะด้วยนะเขาน่าจะเขาน่าจะสนใจ
ร้านร้านค้าเยอะค่ะ ถ้าพี่ๆร้านค้าที่ตลาดมารวยเนาะอยู่ในไลฟ์ใด ๆนะคะ แล้วยังลงทะเบียนไม่ผ่านนะคะ ในคนละครึ่งพลัสหรือถุงเงินพลัสนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ ก็เข้ามาที่บูธเราได้
ใช่
นะคะ เพราะว่าจะมีทั้งเคสของร้านค้าเก่าร้านค้าใหม่นะคะ ส่วนหนึ่งคือเดี๋ยวเราจะเป็นส่วนประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าติดขัดปัญหาใดๆเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาหน้างานนะคะ ทีมงานพวกเราจะพยายามช่วยแก้ไขปัญหาให้เต็มที่ที่สุด
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องร้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ ในบริเวณนั้นวันนี้น้ำลดแล้วเข้าเดือนตุลาคมเข้าหน้า winter ยังคะ
ใช่เดือนสิบแล้ว
แล้วหลาย ๆ ที่ต่างจังหวัดเริ่มมีหมอก
เริ่มเริ่มมีแล้ว
เริ่ม
แล้ว
เริ่มหนาวมาแล้ว
มีหมอกแล้วนะคะ
ใช่
ถ้าที่สมุทรปราการจะไม่ได้เรียกหมอกนะ
อ่า เขาเรียกฝุ่น PM
ค่ะ
ค่ะคุณธดา
มีคำถามบนถนนเทพารักษ์มีโอกาสรถเมล์วิ่งถึงบางบ่อไหมคะ ถามพี่ต้องเลย
อ่า
อ๋อพี่ต้องค่ะ
หรือพี่ต้องจะอัปเดตพรุ่งนี้ที่ตลาดมารวย
พรุ่งนี้ดีกว่า
อ่า
อ๋อพรุ่งนี้นะเดี๋ยว
พรุ่งนี้ครับติดตามเรา
ถ้าอยากทราบนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามเรานะคะสี่โมงทางไลฟ์เหมือนเดิม
ครับใช่ เพราะว่าตอนนี้ยุงเริ่มมาแล้ว
แล้วก็ ใช่นะคะ
ตรงนี้มืดมากนะครับ ตรงนี้ยุงเยอะ
ค่ะ ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ พรุ่งนี้เราพบกันที่ตลาดมารวยนะคะตอนสี่โมง
ครับ วันนี้ ใช่ วันนี้เราได้สมาชิกใหม่เป็นชาวหมู่สี่